สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คุณสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับได้เมนูไข่เป็ดไข่ลูกเป็ดเวียดนาม
ไข่ลูกเป็ดเวียดนามหรือไข่ฮ้างฮังค่ะพี่น้อง
ลูกพอดีงามเลยครับ
นึ่งมาใหม่ๆเลยค่ะพี่น้อง
ยังอุ่นๆอยู่เนาะไปพอไรยังห่าง
มันค่ำค่ะพี่น้องวันนี้มันค่ำ
ค่ำมันมืด
เอ้าทุบหน่วยหนึ่งมันคือแตกหน่วยหนึ่งพี่น้อง
เอ้ากระถือกแล้วว่าคำถูกหน่วยหนึ่งแตกหน่วยสองนี่จังหวะ
พอดำนะน้ำจิ้มก็บ่เอามาด้วยค่ะพี่น้องท่านใดสนใจ
เอาแบบเพียวๆครับมื้อนี้
ทักเพจได้เลยเด้อค่ะระยะ2กำลังห่อค่ะพี่น้องนี่ง่ายนี่ง่ายกินได้เลยบ่พอดำ
เนียน
กินคำอ้วนๆเลยเด้อพี่น้องนี่
ระวังมันติดคอด้วยพี่น้องน้ำก็บ่ได้เอามา
น้ำก็บ่ได้เอามาเจลก็บ่ได้เอามาพี่น้องกินแบบเพียวๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง
งั้นคำ
โอ้น่าจะมันคำแห้งค่ะพี่น้อง
ไข่แบบมีไข่แดงเนี่ยเนาะแซ่บครับมา
ครับ
ลงมือเลยพี่น้อง
มันแค้นพี่น้อง
วางนี่ก็สิเป็นไข่ดานเวลาเขากินมันนี่ยำกึดๆพี่น้อง
ให้มันกินร้านไม่ใช่ดาด ลองนะ ลองนะ
ก็กระทุบใส่ไข่อยู่เนาะพี่น้องเนาะมันสุกใส่ผักกัน
นี่คือแสบแห้งอู้มีหนามนะพอดำ
กินเลยนะนัวปะไม่ได้พี่น้องไปต้มใส่เกลือใส่เกลือลายเท่าไหร่แห้งแซ่บครับ
กำลังมันๆเลย
งำผม
ไข่คืองามไข่เนี่ยสุดยอด
งามเนาะ
เหลืองๆงามๆเลยค่ะพี่น้อง
สำหรับผู้ที่ว่ามักโตที่ว่ารายการเนาะมันเนาะ
ที่แรกว่าสิตำด้วยค่ะพี่น้องมันคำแห้งก็เลยฝ่าออกมาก็เลยได้นี่สิบอกพี่น้องด้วยค่ะถ้าผู้ได้จัดฟันแล้วไม่กินไข่ลูกเป็ดนะมันจะเป็นไงนะ
ติดบะ
เหลือง
น้ำแบบลายแห้งมันเนาะ
มันก็จะสีแข็งๆหน่อยนะพี่น้อง
กินไก่ดีดอกพี่น้องเลยแต่กระแสบนอนมันเนาะ
ครับครับปะ
แสบสุดยอดเลยลูก
ไข่เป็ดยังแสบขนาดนี้เลยพี่น้อง
เนี่ย
เขาเอ่ยไข่ลูกเป็ด
บัวเสือ
ไข่ลูกเป็ดเวียดนาม หรือบางทีบางบอนเพิ่งเกิดว่าไข่ยังไง
ไข่ห่างๆอ่ะ
นี่หน่วยที่สามแบบ
พี่น้องผู้มักแบบไข่แดงห่อๆเนาะแซ่บยุบกับตำมะฮุงก็ได้ครับ
ข้างในมันจะมีหนามด้วยค่ะพี่น้อง
เนี่ย
ไข่อะไรนะ
อืม
เอาคือแสบพอนะ
น้ำมันนัวครับ กันแขน <laughs>
<laughs> พ่อดำรู้ท่านอีก กันแค้นพี่น้องกันแค้น บ่แม่นว่าหยังนะกันแค้นว่าน้ำก็บ่ได้เอามาแจ่วก็บ่ได้เอามา
แต่ก็แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า
โอ้หน่วยนี้งามแฮงให้พี่น้องเบิ่งนำแน่พี่น้อง
คืองามคักอะ
นี่ครับหน่วยมันงามมันห่อคักคือหยังนี่
นี่ พี่น้อง
เห็นบ่ หน่วยงามเลยนี่ เอาไปอยู่กับพี่น้องหน่วยงามนี่ นี่
คำเหมือนเลย
พี่น้องท่านใดสนใจครับสามารถใต้คอมเมนต์เข้ามาสนใจไข่เวียดนามเหมือนกันจัดให้เอาหน่วยใหม่ครับมัน นั่นแตกหน่วยสองเอาไปนกดึง
แซ่บบ่
น้ำนัวมัน หลายแห้ง นัวแห้ง สูตรเคล็ดลับก็ต้องต้มใส่เกลือนะครับ
นี่ มันกลับไปอยากขาดพี่น้อง แถวแตง เห็ดคือแซ่บแท้
โอ้ มันแซ่บอีหลีได้แหละ
นี่ไม่ได้แตกเอาเลยนั่นเลยพี่น้อง
<laughs> เบิ่ง ไข่เหลือง
กินเล่นๆก็ได้โอ้โอ้โอ้มันคือออกมาทางนี้ตัวนี้อยู่ทางกลางเลยพี่น้อง
นัว แล้วแต่เพิ่นสิอวย
เขาอื่นว่าอย่างนั้นกันแค้น
ไข่ก็ได้ กันแค้น
เบิ่งจากหนาโลดพี่น้องนัวแฮง โอ้แบบห่อแบบงามเลยตัวเนี้ย
งามเหมือนกันเลยเนาะ
ห่อแบบสวยๆเลย นี่ไงพี่น้อง ไข่เหลืองกับสิหลายๆ
สนใจมื้อแลง
โอ้มันแห้งตัวนี้นะพ่อดำ
พร้อมส่งให้พี่น้องเขาครับ
กินคำใหญ่บ่ได้เด้อพี่น้องมันจะแค้น
แค่ได้ทุบหลังกันเพิ่ม
น้ำแข็งแล้วทุบให้
นี่ยังเนาะ
แครอท
แครอทอะ
กินกับแครอทเดี๋ยวบ่ นี่บ่ เขากินทั้งหัวหรือทั้งหาง
มันมืดเนาะ
บ่มืดหรอก อันนี้ล่ะ
มันบ่ แบบพอดี แจ่วบ่มี แกมผักได้เสย
แซ่บพังก็แซ่บ พอลองกินอีก กินอีก
ไข่ร้อนหวาน ก็แกมคิงดอง <laughs> เป็นมันแกมแครอท
แซ่บ
เอาอีกไหมเนาะ
ตกใจ
พอสิเอาขึ้นนะพี่น้อง
เอาคืน เอาคืนมีปัญหา แตกนะ
นกกระตุกแม่งเนี่ย
ย่านบ่แตก
อู้ หน่วยนี้คือน้ำลายแท้ มึงพี่น้อง วิธีการแกะ มีน้ำเฮาก็ต้องซดครับ
เขาเอิ้นว่าหยังนะ แก้แค้น
แก้แค้น
ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าแค้น แล้วภาษาไทยเขาเจ้าเอิ้นว่าหยัง
เอาแล้วบาด แต่ขนาดภาษาบ้านเจ้าของก็ยังหลงๆ ลืมๆ ก็เชิญที่จะเป็นภาษาไทย ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นว่าหยังแขนนะ ก็บ่แขนคือกันบ่
แขนเขา เป็นอยู่บ่
แซ่บเนาะ
แซ่บ
อันได้แจ่วเข้าไปเนี่ย โอ้ย ตำบักหุ่ง
มีแต่เสียงรถพี่น้องมาแต่นาเนาะ
ตำบักหุ่ง
มันค่ำพี่น้อง มื้ออื่นจะตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
มื้อนี้เอาส่ำนี้ซะก่อน ลองกินเบิดหน่วยดูพอดำนะ ได้ปะ
มันยำยากไหมเนาะ น่าสนใจ
แนวนี้นะ เหลืองๆ
อะไร เนี่ยแขนนะ
แก้แค้น
น้ำแค้นกัดผักแตง
แก้แค้นพี่น้อง โอเคบ่ แค้นบ่
ยังรอดปลอดภัย
ถ้าแค้นที่ทุบให้ เมื่อปะ
สำคัญไหมเนาะ เวลาที่เฮากินไข่ดานนะ พอดำที่บอก ค่อยกินครับ กรอบ กรึบ แซ่บ
ตัวเล็กหน่อยบ่
แล้วก็เป็นเรื่องแห่งแบบงานกันกินครับ ไข่ดาน กรอบกรุบ
ไปล้างมือก่อนเด้อ
ครับ เข้าไปพร้อมกัน <laughs> ครับ เมื่อแล้ว
แก้แค้นพี่น้อง
ฝากพี่น้องอีกคนหนึ่งกันไหมครับ
ฝากพี่ฝากน้องด้วยค่ะพี่น้อง ไข่ลูกเป็ดเวียดนาม หน่วยงามๆ นั่นนี่เด้อค่ะ ระยะที่ 2 กำลังห่อค่ะ พี่น้องสามารถทักเพจเข้ามาถามได้เลยเด้อค่ะ ตอนนี้ก็จะมีอาหารป่าตามฤดูกาลเด้อค่ะเด้อ ทางเพจเฮา มีเห็ดเผาะ เห็ดละโงก เห็ดดิน แล้วก็เห็ดผึ้งขม
แม่น
อึ่งไข่ล้วน นางจักจั่น ลูกต่อ หอยโข่งนา น่องวัว น่องควายเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็อีกหลายๆ อย่างเด้อค่ะ สามารถเข้าไปทักเพจได้เลย หรือว่าเบิ่งในสตอรี่ก็ได้เด้อค่ะ ว่ามีหยังแหน่ ตอนนี้จะอัปเดตตลอดเลยค่ะ
เอา ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาหลายๆ ครับ บ่ว่าสิเข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังแรงอกแรงใจเนาะ บ่ว่าสิเข้ามาสั่งสินค้าครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเข้ามาเบิ่งก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับ บ่กดไลค์ก็บ่ได้ว่าเนาะแม่นกเนาะ
แม่นค่ะ
พี่น้องเข้ามาเบิ่งก็คือ ถือว่าขอบุญขอบคุณคือกันครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด สมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ